สวัสดีครับ ผมชื่อครูอานุภาพงามบุญรอด ครูโรงเรียนบ้านหนองโพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สอง ครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอ Coding Achievement Award ประเภท Unplugged Coding ระดับประถมศึกษา เรื่องฝึกกระบวนการแก้ปัญหาด้วยหุ่นยนต์แสนสนุกทะลุมิติครับ เรามาเริ่มจากการวิเคราะห์ปัญหา หรือความจำเป็นในการจัดการเรียนรู้กันนะครับ ปัจจุบันโค้ดมีความสำคัญในโลกรอบตัวเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้บางครั้งเราอาจไม่ทันสังเกตว่าภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และโค้ดมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรามากเพียงใด แต่โค้ดก็อยู่รอบๆตัวเรา และมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน coding คือการเขียนชุดคำสั่งหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในรูปโค้ด เพื่อให้คอมพิวเตอร์เข้าใจและทำในสิ่งที่ผู้เขียนโค้ดต้องการ หรือกล่าวง่ายๆ การเขียนคำสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานด้วยภาษาหรือรหัสที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ การจัดการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณ หรือ coding เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เป็นสิ่งที่ไม่ง่ายเลยที่จะทำให้ผู้บริหารสถานศึกษา คุณครูและผู้ปกครองเข้าใจเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจน จึงมีความจำเป็นที่ต้องเริ่มพัฒนา และออกแบบชุดกิจกรรมตัวอย่าง กระบวนการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณ แบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์ หรือ Unplugged Coding ถือเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้ครูผู้สอนสามารถนำไปปรับใช้กับการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ของโรงเรียน โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ได้อีกต่อไป ในปัจจุบันกระทรวงศึกษาธิการประกาศให้ coding เป็นหลักสูตรที่นักเรียนทั่วประเทศต้องเรียนอย่างเป็นทางการ ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยวิชา coding เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร วิทยาการคำนวณ ที่บรรจุอยู่ในสาระเทคโนโลยี กลุ่มสาระเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเริ่มเรียนตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง คำว่า coding อาจฟังดูเหมือนเป็นทักษะด้านคอมพิวเตอร์ขั้นสูง เข้าใจยาก แต่ที่จริงแล้ว coding เป็นการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล เป็นการแก้ปัญหาอย่างมีระบบ และอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด เช่น สัญญาณไฟจราจร ที่สีของสัญญาณไฟ แต่ละช่วงมีเวลาไม่เท่ากัน ก็เกิดจากการกำหนดด้วยชุดคำสั่ง ซึ่งก็คือการ coding อย่างหนึ่งนั่นเอง เป้าหมายของวิชา coding ที่จะสอนเด็กๆให้ห้องเรียนมุ่งเน้น ให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกการคิดอย่างเป็นระบบนะคะ ก็คือจะต้องค้นเจอปัญหาและเงื่อนไขรู้เหตุและผล เข้าใจกระบวนการทำงานเพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหนองโพเล็งความสำคัญ ในการคิดอย่างเป็นระบบ การแก้ปัญหาด้วยตนเอง จึงได้ให้ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับ coding เพื่อให้นักเรียนทุกคนในโรงเรียนได้รู้จักคิด การแก้ไขปัญหา ด้วยตนเองได้ และสามารถแยกแยะปัญหาออกเป็นขั้นตอน การคิดหาวิธีแก้ไขปัญหานั้น ผู้เรียนอาจจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน เน้นให้นักเรียนไปปรับและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ผู้สอนร้องเพลงตาหูจมูก เนื้อเพลงมีดังนี้ ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ร้องซ้ำ แจ้งผู้เรียนหากตรงกับอวัยวะส่วนไหน ให้ผู้เรียนจับส่วนนั้น เพลงจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ เพื่อกระตุ้นการเคลื่อนไหวของร่างกาย และการทำงานของสมอง ฝึกไหวพริบ ครูแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอธิบายเหตุผลของขั้นตอนการแก้ปัญหา เรียงลำดับกิจกรรมได้เป็นขั้นตอน และเห็นความสำคัญในการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน แนะนำอุปกรณ์ และให้ผู้เรียนเรียนดูวิธีวิดีโอเกี่ยวกับแนะนำการใช้งานหุ่นยนต์ผจญภัย ห้า นาที ครูอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุปกรณ์แต่ละชิ้น โค้ดแต่ละสี และวิธีการต่อโค้ดลงในบอร์ด อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง แผนที่หุ่นยนต์ผจญภัย แสนทะลุมิติ สอง ตัวหุ่นยนต์ผจญภัย สาม โค้ดแต่ละสี ประกอบด้วย สีเขียวหมายถึงเดินหน้า สีเหลืองหมายถึงหันไปด้านซ้ายหนึ่งครั้ง สีแดงหมายถึงหันไปด้านขวาหนึ่งครั้ง วิธีการใช้งานต่อได้ลงในบอร์ด ก็จะมีปุ่มเริ่มทำงานนะครับ ปุ่มเริ่มทำงานจะนำโค้ดแต่ละสีมาวาง เริ่มจากตำแหน่งเริ่มต้น จุดนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับ ขั้นจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนทุกคน ลอง ตัวเองนะคะเป็นหุ่นยนต์ โดยคุณครูเนี่ยจะป้อนโค้ดสีลงในบอร์ด และให้ผู้เรียนแสดงท่าทางตามโค้ดสี สีเขียวหมายถึงเดินหน้า สีเหลืองเลี้ยวซ้าย สีแดงเลี้ยวขวา ในบริเวณพื้นที่ในห้องเรียน นักเรียนที่สมัครใจที่จะลองเล่นให้ออกมาต่อโค้ดหน้าชั้น สาม คน ครูกำหนดสถานการณ์ใหม่ โดยใช้โปรแกรมสุ่มรายชื่อผู้เรียนมาทดลองแก้ปัญหาผ่านอุปกรณ์ หุ่นยนต์ผจญภัยแสนสนุกทะลุมิติ หากผู้เรียนยังแก้ไขปัญหาไม่สำเร็จ ครูให้ผู้เรียนคนอื่นๆ ออกมาแก้จนกว่าปัญหาจะถูกจนได้ ครูกำหนดสถานการณ์ใหม่โดยเพิ่มเงื่อนไขการทำซ้ำ ใช้โปรแกรมสุ่มรายชื่อผู้เรียนออกมาแก้ปัญหาตามเงื่อนไขที่กำหนด หากผู้เรียนยังแก้ไม่สำเร็จ ผู้เรียนคนต่อไปจะออกมาแก้จนกว่า จะได้สมบูรณ์ การจัดกิจกรรมกลุ่มแต่ละกลุ่มจะมี สี่ถึงห้า คน ในกลุ่มจะได้รับใบงานกลุ่มละ สาม แผ่น แต่ละแผ่นโจทย์อาจจะแตกต่างกันออกไป เช่น เปลี่ยนจุดเริ่มต้น เปลี่ยนจุดสิ้นสุด เพื่อให้นักเรียนในกลุ่มได้ช่วยกันคิด ฝึกกระบวนการกลุ่ม ฝึกกระบวนการแก้ไขปัญหา โดยใช้ความรู้เป็นฐาน หลังจากผู้เรียนแต่ละกลุ่มทำใบงานเสร็จแล้ว ให้ผู้เรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทนออกมาหน้าชั้นเพื่อนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการต่อโค้ดที่นักเรียนเขียนลงในกระดาษ พร้อมอธิบายขั้นตอนการทำของหุ่นยนต์ตามความเข้าใจของผู้เรียน ครูผู้สอน ขั้นสรุป ครูผู้สอนและนักเรียนร่วมกันอภิปรายสรุปเกี่ยวกับวิธีการทำงาน และวิธีแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ และเน้นให้นักเรียนได้ใช้กระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ หลักฐานการจัดเรียนรู้ coding ปัจจุบันนะครับ การพัฒนาด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และการสื่อสารได้นำมาใช้เป็นเครื่องมือ ช่วยในการทำงาน การศึกษา การเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพและสะดวกสบายมากขึ้น การเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารที่ผ่านมาอาจไม่เพียงพอสำหรับการดำเนินชีวิตในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลที่ต้องมีพื้นฐานความรู้ และทักษะเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตจริง หรือพัฒนานวัตกรรม และใช้ทรัพยากรด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารในการสร้างองค์ความรู้ หรือสร้างมูลค่าให้เกิดขึ้นได้อย่างสร้างสรรค์ สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาทักษะของผู้เรียน ให้ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีคุณภาพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จึงได้ปรับเปลี่ยนหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารไปสู่หลักสูตรวิทยาการคำนวณ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการคิด วิเคราะห์แก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ มีทักษะการคิดเชิงคำนวณ และเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยม ในการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ถือว่าเป็นวิชาที่มุ่งเน้นการเรียนการสอนให้เด็กสามารถคิดเชิงคำนวณ มีความพื้นฐานความรู้ด้าน เทคโนโลยีดิจิทัล และมีพื้นฐานการรู้เท่าทันสื่อและข่าวสาร ซึ่งการเรียนวิชาการคำนวณจะไม่จำกัดอยู่เพียงแค่การคิดให้เหมือนคอมพิวเตอร์เท่านั้น และไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการคิดในศาสตร์ของนักวิทยาการคอมพิวเตอร์ แต่จะเป็นกระบวนการ คิดเชิงวิเคราะห์ เพื่อนำมาใช้แก้ปัญหาของมนุษย์ โดยเป็นการสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงาน และช่วยแก้ไขปัญหาตามที่เราต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนของผมนะคะ Coding ถือเป็นหัวข้อการเรียนรู้ใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมทั่วโลก เนื่องจากถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญต่อพัฒนาการหลาย ๆ ด้านของผู้เรียน และสามารถนำไปต่อยอดเพื่อประโยชน์ในการเรียนและการทำงานของผู้เรียนได้ ครูผู้สอนจึงได้นำเอา Coding มาปรับใช้ในการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนากระบวนการคิด คิดอย่างไรให้เป็นระบบ ถูกต้องและตรงประเด็นครับ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ร้อยละเก้าสิบ ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ ทักษะกระบวนการ คุณลักษณะพึงประสงค์ สมรรถนะสำคัญที่หลากหลายของผู้เรียน การนำผลการวัดและประเมินผล รวมทั้งข้อมูลป้อนกลับมาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ coding ความพึงพอใจในการวัดผลการจัดการเรียนรู้ coding ของนักเรียนและผู้ปกครองนะครับ พบว่าร้อยละเก้าสิบห้าขึ้นไป มีความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ coding ครับ เดินตรงไปแล้วเราเจอสีแดงก็คือเราเลี้ยวขวา จากเลี้ยวขวาปุ๊บเราก็เดินไปเจอเราใช้ปุ่มสีเขียวเป็นคำสั่ง แล้วเราก็เดินไปอีกก็ใช้ปุ่มสีเขียว จากนั้นเราก็ เดินตรงไปต่อก็คือสีเขียวนั่นเอง เราก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเรานั่นเองนะคะ นั่นก็คือจุดตัว ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะต้องเดินทางไปให้ถึงจุดนั้นนั่นเองถูกต้อง